ความทรงจำจากเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมืองเมื่อ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับสภาวะความขัดแย้งในสังคมไทยยุคปัจจุบัน เป็นแรงบันดาลใจให้วิภาสสีทอง นักเขียนรางวัลซีไรต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เขียนนวนิยายร่วมสมัยสะท้อนสังคม เรื่องหลงลบลืมศูนย์ ผลงานเรื่องล่าสุดที่ผ่านเข้ารอบสุดท้าย รางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนประจำปีนี้ เช่นเดียวกับผลงานของนักเขียนหน้าใหม่วัย ห้าสิบสาม ปี วีรพรนิติประภา ซึ่งหยิบเอาแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์การเมือง มาเขียนเป็นไส้เดือนตาบอดในเขาวงกต ทั้งเคยสร้างกระแสเกิดกลุ่มนักอ่าน เปิดเพจแลกเปลี่ยนการตีความสัญลักษณ์ที่ใช้ในเรื่อง ส่วนหนึ่งของผลงานนวนิยายที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายรางวัลซีไรต์ประจำปีนี้ ผลงานที่น่าจับตาของปีนี้ยังรวมถึงกาหนมหรทึก นวนิยายรางวัลนายอินอวอร์ดโดยปราบ นวนิยายเล่มสุดท้ายไตรภาคเมืองแก่งคอย ของอุทิศเหมมูลในชื่อจุติ ซึ่งเล่มแรกของไตรภาคอย่างลับแลแก่งคอย เคยคว้ารางวัลซีไรต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มาแล้ว รวมถึงหรือเป็นเราที่สูญหาย งานเขียนเล่มล่าสุดของจเด็จกำจรเดช นักเขียนซีไรต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ยังมีผลงานที่ผ่านเข้ารอบในปีนี้ ทั้งนวนิยายสะท้อนภาพสังคมชาวอีสานในประเทศโดยภูกระดาษ ประเทศเหนือจริงของปองวุฒิรุจิระชาคร พิพิธภัณฑ์เสียงโดยจิรัตน์ประเสริฐทรัพย์ และรักในรอยบาปผลงานโดยเงาจันทร์